Accord 1.5 Turbo EL ปี 2019 เบนซินล้วนเข้าใหม่นะท่านผู้ชมรถคันนี้เนี่ยนะฮะออกห้างป้ายแดง 1,475,000 บาท วันนี้ผ่านไปแล้ว 5 ปีนะฮะราคาหายไป ประมาณ 50% วันนี้ขายแค่ 799,000 บาทเท่านั้น ต้องบอกว่าราคาดีมากๆเลยนะฮะพอมาเป็นมือสองแล้ว ใครสนใจอยู่นะฮะดูคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวผมรีวิวทุกซอกทุกมุมเลยครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะวันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่ครับนี่คือ Honda Accord นะฮะ G10 Generation ที่ 10 ครับเป็นตัว 1.5 Turbo EL ปี 2019 สีดำเบนซินล้วนครับท่านผู้ชมออกห้างป้ายแดงอย่างที่บอกไปข้างต้นคลิปนะฮะ 1,475,000 บาทวันนี้ผ่านไปแล้ว 5 ปีเลขไมล์ใช้งานไปแล้ว 100,000 ต้นๆนะฮะ ราคาเหลือแค่ 799,000 บาทเท่านั้นคู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบๆประวัติดีครับเลขทะเบียน 9 กไก่คระฆัง 8363 กทม ไฟหน้าเนี่ยนะฮะเป็น Full LED เลยนะครับ LED เต็มระบบ มีไฟ Daytime มาให้กระจังหน้าเป็นโครเมียมพร้อมกับสัญลักษณ์ Honda สวยงามครับ Generation ที่ 10 นะฮะยิ่งเป็นรถสีดำมันมีความสปอร์ตหรูหราครับท่านผู้ชมนะฮะเหมาะกับ คนที่แบบ ชอบอะไรที่มันสปอร์ตสปอร์ตดูดีดูดีนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมพาไปดูโครงสร้างเริ่มจากห้องเครื่องครับ เปิดกันสดๆเลยผมเพิ่งเปิดห้องเครื่องครั้งแรกเนี่ยท่านผู้ชม มาดูความเดิมกัน ผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะ เดินนิ่งๆเรียบๆเลยนะฮะทีนี้มาดูโครงสร้างกันก่อน เริ่มจากฝากระโปรง นี่ลูกยางยังอยู่นะฮะเอาเล็บจิก ซิลิโคนเดิมครับแบบนี้ มองต่ำลงมาล่องนะสันลอนการขึ้นรูปของโลหะความสม่ำเสมอของสีนะฮะพวกอาร์คพวกสติกเกอร์มอกต่างๆเนี่ยอยู่ครบรูกลมๆ นะฮะซ้ายขวาเหมือนกันเห็นไหมครับ ฉนวนกั้นความร้อนยังอยู่หมุดทุกตัวยังอยู่ไล่เลียงมาเลยนะฮะเนี่ยท่านผู้ชมเขาจะมีสันลอนการขึ้นรูปเนี่ยนะฮะแล้วความสม่ำเสมอของสีเป็นเนื้อเดียวกัน มาถึงน็อตยึดฝากระโปรงครับ แบบนี้สบายใจได้น็อตไม่ขยับ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่เคยโดนประแจมาก่อนเกรด A แน่นอนนะฮะแบบนี้ไล่เลียงมานะครับนี่เห็นไหมซุ้มโชค เม็ดอาร์คนะฮะ เห็นไหมครับชัดเจน จนถึงแก้ม นะฮะเนี่ยน็อตเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับท่านผู้ชม เดิมๆเนียนๆเลย ไล่เรียงไปนะฮะเดี๋ยวกล้องมาแผ่นทางนี้นะฮะจะได้เห็นคานหน้า เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นคานเนี่ย ไล่เรียงมาเดิมๆนะกระเดื่องล็อกฝากระโปรงเห็นไหมครับ เนี่ยพวก marking ต่างๆยังอยู่ครบนะฮะ ไล่เรียงมาเลยนะครับนี่จนถึงน็อต ไม่ขยับเห็นไหมครับ แล้วก็ดูซอกดูเนี่ยเม็ดอาร์คซุ้มโช้คนี่ ตาปั๊มเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม ไล่เรียงไปเลยจนถึงน็อตยึดฝากระโปรง เดิมๆเลยนะฮะเกรด A ครับแบบนี้รถไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ นะครับทีนี้มาดูเครื่องยนต์ครับ ผมสตาร์ทอยู่นะฮะเป็นเครื่องยนต์ของ Honda นะฮะตัวนี้นี่เขาเขียนไว้ว่า Earth Dream นะฮะ Technology VTEC นะครับ Turbo นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนครับ 1,500 ซีซีตัวนี้เนี่ยนะฮะ ให้พละกำลังสูงสุดถึง 190 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 243 นิวตันเมตรที่ 1,500 ถึง 5,000 รอบนะครับ ตัวนี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติเป็นเกียร์ CVT นะฮะท่านผู้ชมความเดิมเนี่ยเห็นไหม marking ต่างๆเนี่ยฝาสูบแห้งๆเลยเห็นไหมน้ำมันไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนี่ก้านน้ำมันเครื่อง นะครับเห็นไหมน้ำมันใสๆเลยเพิ่งถ่ายของเหลวเลยนะครับครบคัน นะครับตัวนี้ ใครหาอยู่นะฮะอยากได้รถสวย คัดสภาพเกรด A เนี่ยน็อตเนี่ยไม่ขยับ เนี่ยรถเกรด A ต้องเป็นแบบนี้ครับ มาถึงช่วงล้อนะฮะท่านผู้ชมล้อแม็กอลลอยสีเทาปัดขอบเงิน มาพร้อมกับยางมิชลิน นะฮะยางใหม่มากซีรีส์ของยาง 225/50 R17 มิชลินตัวนี้เป็นไพมาซี่นะฮะท่านผู้ชม สัปดาห์ที่ 10 ปี 2024 ก็คือยางเดือน มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะอีก 2 ปีเนี่ยสบายๆเลยนะฮะดอกลึกๆนะฮะหน้ายางเต็มๆแบบนี้ปีก็ใหม่ยี่ห้อก็ดีนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะ มือเปิดเป็นโครเมียมมาพร้อมระบบ smart keyless ชายล่างตัดด้วยโครเมียมนะฮะสวยงามเส้นสายในการเดินด้านข้าง นี่คือ Honda Accord Generation ที่ 10 1.5 Turbo ครับเส้นสายในการเดินเห็นไหมฮะดูโฉบเฉี่ยว สปอร์ตลงตัวครับมาถึงตรงนี้ พาดูโครงสร้างนะท่านผู้ชมเริ่มจากประตูบานแรก ตะเข็บนะครับซิลิโคนเนี่ยเดิมสันลอนความสม่ำเสมอของสีเห็นไหมครับ สันลอนเนี่ยนะฮะชัดเจนนะครับแบบนี้เดิม แผ่นไปตรงซอกเลยเห็นน็อตแก้มเห็นน็อตบานพับต่างๆนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดมาก่อน ถึงตรงนี้แล้วก็แผ่นไปตรงแป้นวางเท้าด้วยนะฮะดูว่ารถของเราเนี่ยนะฮะไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำไม่แช่น้ำมาตรงนี้เนี่ยนะฮะเราการันตีให้1,000,000%อยู่แล้วครับ เราเล่นรถไม่จมน้ำอยู่แล้วท่านผู้ชมจมน้ำเราไม่ซื้อนะฮะเราไม่ซื้อมาขายให้เสียชื่อเสียงแน่นอน ต่อมาดูวงกบประตูนะครับแกะลูกยางเห็นเม็ดอาร์คเห็นไหม ชัดเจนเนี่ย เดิมๆดูด้านบนเสร็จแล้วนะฮะใส่คืนให้เรียบร้อยก็ดูชายล่าง ที่เสา นี่ เห็นไหมฮะ ชัดเจนดอกเอ เม็ดอาร์คเขาเนี่ยนะฮะจะมีความถี่นะฮะ Honda เสร็จแล้วใส่คืนให้เรียบร้อยนะฮะทีนี้มาดูหมุดบานพับประตูบานถัดไปท่านผู้ชมเห็นไหม ไม่แกะไม่ถอดมาก่อนเห็นไหมครับ ตัวบนด้วยเห็นไหมชัดเจนโครงสร้างสวย บานที่2บานแรกผ่าน ดูเหมือนกันครับท่านผู้ชมมันวัสดุเดียวกันนะฮะเนี่ยซิลิโคนหนาหนาหนาแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยความสม่ำเสมอของสีเนี่ยเม็ดอาร์คเห็นไหมครับ ไล่เรียงมาจนถึงชายล่าง เดิมครับ แผ่นไปซอกหน่อยนะฮะ ซอกเดิมเห็นไหมครับชัดเจน รีวิวแบบ เขาเรียกว่าอะไรชัดเจนอะนะฮะเราอาศัยความชัดเจน ดูนะครับนี่ เห็นไหมเม็ดอาร์คชัดๆนะคมๆใส่คืนให้เรียบร้อยชายล่าง เห็นไหมครับท่านผู้ชมมีจุดเว้าสีอยู่นะดูให้ดีนะเนี่ยตำแหน่งตรงนี้นะเนี่ยแล้วก็เม็ดอาร์คชัดๆสติกเกอร์เห็นไหมครับ พลาสติกใสๆนะฮะรองรับการกระแทกยังอยู่ครบ นะฮะ สะโพกเดิมๆมาต่อกันที่ท้ายครับ ท้ายก็สวยนะฮะไฟท้ายโคมไฟท้ายเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆกับรูปแม็กหนีบกระดาษ <laughs> สไตล์เขานะฮะ มีสัญลักษณ์ Accord นะฮะโลโก้ Honda กล้องมองหลังมีนะฮะมีไฟทับทิมอยู่ชายล่าง อ่ะลองเปิดฝาท้ายดู Accord เนี่ยกว้างท่านผู้ชมเห็นไหม Accord 1.5 Turbo เนี่ยนะฮะ ท้ายกว้าง นะตะเข็บเดิมเนี่ย ซิลิโคนเดิมนะฮะ สัมผัสก็รู้แล้วนะฮะดูให้ครบทั้งเส้นเลย ชัดๆนะครับร่องน้ำรางน้ำเห็นไหมฮะ รอยเชื่อมของสะโพกเนี่ยนะฮะด้านขวา กับด้านซ้ายเนี่ยต้องเหมือนกันนะฮะ ต่อไปดู เห็นไหมฮะพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างกว่าคัมรี่อีกนะท่านผู้ชมกว้างมาก Accord เนี่ย แล้วตัวนี้ยังให้ไอ้นี่มาด้วยนะ อุปกรณ์ครบนะแม่ลงแม่แรงเนี่ยเขาให้ล้ออะไหล่มาแต่เป็นแบบ ชั่วคราวนะเป็นล้อชั่วคราวนะครับท้ายสวยไม่เคยติดแก๊สดมแก๊สมาก่อน นะครับใช้มือหน่อยนะ ปิด โอเคเดี๋ยวไปดูแถบซ้ายกันต่อครับ มาครับ บานที่ 3 ดูตะเข็บเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชมชัดเจนนะฮะ สันลอนความสม่ำเสมอของสี นะฮะเป็นเนื้อเดียวกัน กระดูกงูนี่ เม็ดอาร์คชัดๆนะฮะคมๆ ใส่คืนให้เรียบร้อยนะฮะชายล่าง นี่มีจุดเว้าสีอยู่นะฮะตำแหน่งเดียวกันเลยเห็นไหมครับ ด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยของตัวรถเนี่ยมันจะเหมือนกันท่านผู้ชม แกะดูให้ครบนะ ดูด้านบนแล้วก็ต้องดูชายล่างด้วยนะฮะเพราะรถบางคันเนี่ยด้านบนสวยด้านล่าง โดนมา เราต้องแกะให้ครบครับเงินอยู่ในกระเป๋าเรานะฮะใจเย็นๆ ก่อนจะควักจะจ่ายออกไปนะฮะดูให้มั่นใจให้แน่ใจนะฮะเนี่ยเนียนๆแบบนี้นะครับเหมือนกันด้านขวารถ แถบนู้นเป็นยังไงแถบนี้ก็เหมือนกัน นะครับแผ่นไปที่ซอกเลย นะครับชัดเจนนะฮะเรานำเสนอด้วยความชัดเจนอยู่แล้วนะครับเราซื้อรถสวยมาขายเราก็คุยได้เสียงดัง นะฮะเราก็การันตีได้ ไม่ต้องหมกเม็ดนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับชัดเจน นี่หมุดต่างๆนะฮะด้านซ้ายเนี่ยเสา B เนี่ยจะมีแผ่นเพจอยู่เห็นไหมครับแผ่นสีดำๆไม่แกะไม่ถอดมาก่อนนะฮะจะบ่งบอกเนี่ยเหมือนทะเบียนบ้านคนน่ะเนี่ยทะเบียนบ้านรถแผ่นเพจ หลังคา มี shark fin นะท่านผู้ชมมีครีบฉลามนะฮะเสาอากาศ บางๆ สรุปให้เลยครับนี่คือ Honda Accord 1.5 Turbo EL ปี 2019 นะครับตัว Generation ที่ 10 สีดำโครงสร้างผมดูแล้วนะฮะนี่รถเกรด A แบบนี้เลยนะฮะน็อตไม่ขยับทั้งคัน นะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำชนเบาก็ไม่มีนะครับรับประกันเลขไมล์ด้วยนะฮะ รถคันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่พูดปากเปล่านะผมระบุในสัญญาซื้อขายได้เอารถคันนี้ไปตรวจสอบศูนย์ HONDA ได้ ก่อนตัดสินใจนะฮะโทรมาขอข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังเอาไปตรวจสอบก่อนได้จ้างบริษัทรับจ้างดูรถยนต์มือสองมาดูที่เต็นท์ได้ มาถึงก็สามารถขอผมทดลองขับบนถนนจริงได้นะครับโดยที่ยังไม่ต้องจองนะครับนำเสนอด้วยความตรงไปตรงมาและชัดเจนผมไม่กังวลใดๆอยู่แล้วครับ มาดูภายในกันครับท่านผู้ชมภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีเบจ นะครับแผงข้างประตูบุหนัง กระจกไฟฟ้านะฮะ แต่ไม่ได้ขึ้นลงอัตโนมัติ นะครับต้องกดแช่ตรงนี้ตกแต่งด้วยลายไม้มือเปิดเป็นโครเมียม นะครับใส่แก้วนงแก้วน้ำนะฮะที่เท้าแขนสะอาดสะอ้านเบาะ เนี่ยเบาะเดิมหนังเดิมครับท่านผู้ชมสีเบจนะครับ โอเคเดี๋ยวลองนั่งดู Accord เนี่ยกว้างนะเนี่ยผมชอบ เบาะแถวที่2นั่งสบาย เนี่ยหนังนุ่มนะฮะนุ่มเลยเห็นไหม สะอาดด้วยนะฮะ legroom headroom เหลือๆนะฮะนั่งสบายเลยนี่ไฟมือจับ ดูหลังเบาะคู่หน้าท่านผู้ชมใหม่มากได้เด้ยใสเลยกระเป๋าจิงโจ้ช่องแอร์2ช่อง เห็นไหมครับ โอเคนะฮะที่เท้าแขน ตรงนี้ใส่ขวดน้ำได้มีช่องนะฮะเปิดไปหยิบของหรือว่าสัมภาระที่ท้ายรถได้ เสาซีมีแอร์แบ็ก นะฮะท่านผู้ชมใหม่นั่งสบายอ่ะ นุ่ม นะครับคู่แข่งเขาคือคัมรี่นะ ไอเบาะเนี่ยผมว่าดีกว่าคัมรี่นั่งสบายกว่าผมชอบนะฮะ ผมชอบว่านั่งสบายกว่าคัมรี่นะความรู้สึกผมนะคนอื่นไม่รู้นะแต่จุดด้อยกว่าคัมรี่คือเนี่ยเขาไม่มีม่านด้านข้างเห็นไหม คัมรี่มีม่านหลังไฟฟ้าคัมรี่มีคันนี้ไม่มี Accord ไม่มี ช่องแอร์ มี แต่ power outlet ไม่มี เนี่ยนะนิดนิดนิดหน่อยหน่อยเห็นไหม คัมรี่เขาดูเชยกว่านะแต่เขาก็ให้มานะมันก็ได้อย่างเสียอย่างอะ พูดลำบากนะฮะแล้วแต่ความชอบแต่ถ้าโดยรวมความสะอาด นะครับสภาพเนี่ยคันนี้โอเค ตำแหน่งผู้ขับขี่ท่านผู้ชมนะฮะแผงข้างประตูดู บุหนังเห็นไหมใหม่ เนี่ยกระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัติคู่หน้านะ ล็อกกระจก central lock นะฮะกระจกหูช้างนะฮะกระจกมองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้า Memory Seat ของเบาะนะฮะ2ตำแหน่งจดจำมือเปิดโครเมียม นะครับนี่ลายไม้สะอาดเห็นไหม ใหม่นี่ที่เปิดฝาท้ายอยู่ด้านล่าง โอเคแล้วดูทางขึ้นดูเบาะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้ามีด้านหลังนะฮะปีกเบาะไม่ทรุดนะท่านผู้ชม สภาพดีอยู่นะครับเดี๋ยวลองไปนั่งดูหน่อย เนี่ย พอลองมานั่งแล้วเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม ผมเนี่ยนะฮะต้องมองที่เท้าก่อน นี่ผมชอบมากเลยเท้าซ้ายนี่เห็นไหม เต็มแผ่นเท้าเลยเห็นไหม เนี่ยสบายนะฮะรถยุโรปบางคันมันเบียดอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยกว้าง เหมือนนั่งอ้าขาได้นิดๆอ่ะ แป้นเบรกแป้นคันเร่งเห็นไหมมันกว้างหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ยสบายเบาะก็นั่งสบาย นะครับปรับไฟฟ้า พวงมาลัย เป็นปรับแบบเมนวลนะนี่ โอเค นะครับตามมือผมมาก่อนนะท่านผู้ชมที่เปิดฝากระโปรงหน้า เห็นไหมครับเก๊ะใส่ของ ปุ่มกันลื่นไถลนะฮะทิป A ทิป B นะฮะความสว่างของเรือนไมล์ปุ่ม Engine นะฮะ Start Stop ช่องแอร์ ลายไม้ เข้าไปที่เรือนไมล์ครับ ซ้ายเป็นวัดรอบนะฮะ ขวาเป็นตัวเลขบ่งบอกความเร็วพร้อมเกณฑ์น้ำมันตัวเลขเลขไมล์นะฮะ 130,000 กิโล ไมล์แท้นะรับประกัน ดูเยอะนะดูเยอะ 130,000 กิโล นะฮะท่านผู้ชมรับประกันไมล์แท้เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับรถคันนี้5ปี หาร 5ค่าเฉลี่ยในการใช้งาน อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เยอะนะอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติของรถคันหนึ่งที่จะต้องใช้ต่อปีนะฮะเนี่ย 26,000 เนี่ยหาร 12 เลย หาร 12 เดือนเดือนหนึ่งใช้ 2,100 กว่าโล นะฮะหาร 30 วัน 70 โลนะฮะใช้งานพอกับผมอ่ะ ของผมประมาณเกือบเกือบ70 โลตีถ้า70 โลแหละนะฮะไปส่งลูกด้วยจากบ้านไปส่งลูกมาเต็นท์ นะฮะแล้วก็ไปรับลูกมาเต็นท์แล้วก็จากเต็นท์กลับบ้านวันหนึ่งประมาณ70 โลตัวผมนะ ก็ถือว่าไม่เยอะอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติครับ ถัดมาที่คอพวงมาลัย นะฮะด้านขวาเนี่ยนะฮะเป็นไฟเลี้ยวไฟต่ำ นะฮะไฟสูงนะฮะไฟออโต้ไฟหน้านะฮะด้านซ้ายเป็นที่ปัดน้ำฝน นะครับพวงมาลัยเป็นหุ้มหนัง3ก้าน multifunction นะฮะและมี paddle shift ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่คอพวงมาลัยได้ซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวก หนังเดิมท่านผู้ชมดูหนังดูสภาพหนังของพวงมาลัยนี่ รถสภาพเดิมหนังเดิมเจ้าของเดิมดูแลดี นะฮะมี cruise control รับสายวางสายต่างๆ Honda ยังใหม่อยู่มีแต่มีแอร์แบ็กลองเสียงแต่หน่อย โอเค นะครับโดยรวมดีเลยดีงามนะฮะสภาพดีเนี่ย นะครับนี่สตาร์ทอยู่ก็ไม่มีสถานไม่มีอะไรขึ้นมานิ่งๆเลยเงียบๆอ่ะเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางต่อครับ ท่านผู้ชมหลังคาเนี่ยเห็นไหมผ้าหลังคาดีไม่มีรอยเจิมรอยยันนะฮะสะอาดตา นี่ที่ใส่กรอบแว่นไฟส่องสว่างนะครับที่บังแดด มีกระจกนะฮะแต่ไม่มีไฟคู่แข่งก็มีนะ เนี่ยเล็กๆน้อยๆนะครับ เสา A มีแอร์แบ็กมีนะครับ ด้านหน้ากระจกไม่มีแตกร้าวไม่มีสะเก็ดหิน นะฮะโอเคกระจกมองหลัง แบบธรรมดา คู่แข่งเขาตัดแสงอัตโนมัตินะใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมมันเล็กๆน้อยๆนะครับมันต่างกันนะครับคอนโซลด้านหน้าโอเค หน้าจอดูทันสมัยนะครับ มองจากตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีความสปอร์ตมากกว่าคู่แข่ง นะครับเนี่ยจอลอยเห็นไหมฮะคำสั่งภาษาไทยนะครับจอเนี่ยก็จะเล่นกล้องมองหลังได้ด้วยปรับมุมมองได้ นะครับ ถัดลงมาเป็นช่องแอร์นะครับไฟฉุกเฉินแอร์ออโต้นะ แยกอิสระซ้ายและขวา เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้คอนโซลเกียร์ มีช่องเสียบ USB power outlet นะฮะมีเก๊ะใส่ของ นะครับคู่แข่งเขามี wireless charging นะฮะชาร์จมือถือแบบไร้สาย นะครับ โอเคใส่ขวดน้ำเห็นไหมเกียร์อัตโนมัติ CVT นะฮะหัวเกียร์สภาพดี นะครับโหมด Eco Econ นะฮะโหมดการขับขี่เลือกได้ ประหยัดน้ำมันก็ Econ รูปใบไม้นะฮะอยากเร็วอยากแรงก็สปอร์ต นะครับ เลือกเอาเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับที่เท้าแขนเปิดมาเป็นเก๊ะใส่ของ ช่องเสียบ USB ได้นะครับ โอเคเบาะดูความใหม่ ใหม่จริงนะฮะดีจริงพรมพื้นใหม่เก๊ะใส่ของใหญ่โตเนี่ยลายไม้ทั้งเส้นเลยแอร์แบ็ก โดยรวมดีท่านผู้ชม แต่เบาะตรงนี้ไม่มีไฟฟ้านะ ใช่ไหมปรับรถไปนะ เนี่ยเบาะตรงนี้ไม่มีไฟฟ้า คู่แข่งเขามี นะครับ โอเคแต่วันนี้เรารีวิว Accord นะครับผมก็จะเชียร์คัมรี่มากเกินไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไปลองขับกันนะฮะว่า 1.5 EL Turbo เนี่ยนะฮะเครื่องยนต์เล็กใส่เทอร์โบเข้าไปเนี่ยนะฮะ ให้กำลังมาถึง190แรงม้าเนี่ยนะฮะมันจะ เป็นอย่างไรแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยความนุ่มนวลนะฮะเป็นอย่างไรขับแล้วสบายไหมไปกันครับ ท่านผู้ชมออกถนนจริงกันแล้วนะฮะกับเจ้า Accord 1.5 Turbo EL อารมณ์ความรู้สึกก่อนเลยนั่งสบาย นั่งสบายนะครับพวงมาลัยจับได้เต็มไม้เต็มมือ แป้นนะฮะวางเท้าซ้ายผมดีเท้าขวาถนัดถนีนะฮะทัศนวิสัยในการมองดี นะครับกระจกซ้ายขวาก็ชัดเจนไม่หลอกตา จะติดก็กระจกมองหลังนี่แหละนะฮะ กองแกงไปหน่อย นะครับความนุ่มนวลมีนะ นุ่มนวลเสียงเงียบ นี่โหมดอะไรเนี่ย โหมด Econ นะฮะโหมดประหยัด เปิดไฟเลี้ยวซ้าย Honda Lane Watch ทำงาน นะครับแต่คู่แข่งเขามี Blind Spot Monitor นะ แต่ Honda เขาใช้เป็นตัวนี้นะฮะในโฉม G10 ใช้เป็น Honda Lane Watch เขาคิดว่าเขาเจ๋ง นะครับ แอร์เย็น โอเคนะฮะนุ่มนวลไม่นุ่มนวลเลยนะฮะ ออกตัวดีนะไม่อืดนะ คันเร่งเนี่ยเหมือนจะ กระฉับกระเฉงกว่าคัมรี่อ่ะ นะคัมรี่ 2.0 ลิตรนะ ตัวนี้ 1,500 ซีซีพ่วงด้วยเทอร์โบ อ๋อมีความกระฉับกระเฉงมากกว่าครับ รู้สึกได้เลยนะ คัมรี่มัน 167 ม้ามั้ง ตัวนี้มัน 190 โอเค ขอแซงกระทันหัน ลองแบบ นะฮะยางใหม่4เส้น นี่ขึ้น120นะขึ้นคอสะพาน103ท่านผู้ชม104ด้วยซ้ำลงคอสะพาน โอ้ขับสนุกกว่า นะฮะช่วงล่างดีเลย เกียร์เปลี่ยน smooth นะฮะเกียร์ CVT นี่จ้ำที่103นะดูนะ ช่วงล่างดีครับ เนี่ยลองแค่นี้รู้แล้ว นะปล่อยมือขับได้เลยเห็นไหม ศูนย์ดี โอเค จ้ำตรงนี้ให้ดูหน่อยนะฮะที่100 110แล้วกันอ่ะ เอาอยู่ครับ นี่รถสภาพดีจะเป็นแบบนี้ นะฮะคนขับคนทดลองคนรีวิว ก็กล้าที่จะ ลอง กล้าที่จะเทสนะฮะถ้ารถไม่ดีผมก็ไม่กล้า นะครับ คันนี้โอเคเลยครับสนุกนะท่านผู้ชมคันเร่งตอบสนองได้ดีกว่า อัตราการสิ้นเปลืองนะตัวนี้ก็ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตร ทำได้นะฮะ ทำได้ ก็เป็นรถเครื่องยนต์เล็กนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะมันขึ้นอยู่กับ ฝีเท้านะฮะ ของแต่ละคนบางคนเนี่ยนะฮะปุ๊บปั๊บแซงปุ๊บปั๊บแซง รถก็กินน้ำมันนะครับแต่ถ้าเราขับเรื่อยๆนะฮะอัตราเร่งคงที่เนี่ย safe ได้ครับ โอเคโดยรวมสมบูรณ์นะฮะท่านผู้ชม สำหรับตัวรถ ภายในกลิ่นก็เรียบร้อยนะฮะรถบิวรถสปาเรียบร้อยแล้วด้วย นะครับคันนี้ผมก็การันตีไปหมดแล้วนะฮะ ทุกคำพูดในคลิปวิดีโอนั่นคือการรับประกันจากผมอยู่แล้วนะครับออกห้างป้ายแดง 1,475,000 บาทวันนี้เหลือ 799,000 บาทปี 2019 คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 091 5577 695 เบอร์ผมเองนะครับท่านผู้ชม 799,000 บาทเนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ลูกค้าเครดิตดีเนี่ยไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนี่คือรถยนต์มือสองครับ ดอกเบี้ยแพงกว่าป้ายแดงไหนจะมีแวตไหนจะมีภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะครับถ้าจะซื้อเช่าไฟจัดไฟแนนซ์ให้คุ้มค่าเนี่ยดาวสูงๆเข้าไว้ นะครับและผ่อนให้น้อยปี นะครับมันถึงจะคุ้มค่าครับท่านผู้ชมนี่คือ การเช่าซื้อรถยนต์มือสองที่คุ้มค่ามากที่สุดแต่ผมตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกรายอยู่แล้วนะฮะลูกค้ารายไหนอยากจะจัดเต็มไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่แค่ นั่นแหละนำเสนอวิธีการเช่าซื้อที่ผมคิดว่ามันคุ้มค่านะฮะต่อคนซื้อมากที่สุดต่อลูกค้าผมมากที่สุดเท่านั้นเองครับคันนี้สมบูรณ์แบบครับท่านผู้ชม สภาพราคาประวัติ นะฮะ เนียบ ก็ต้องยก2นิ้วให้ครับท่านผู้ชม นะฮะสำหรับรถคันนี้ โอเคไหมท่านผู้ชม 1.5 EL Turbo 19 นะปี 2019 Generation ที่ 10 นะฮะ ขับดีครับนะฮะ ขับสนุกเลย อัตราเร่งดีนะครับ นั่งสบายนะครับ body รอบคันผมดูแล้ว ภายในดูแล้ว จนถึงทดลองขับก็ทดลองแล้วนะฮะ ดีจริงๆครับ วันนี้ขายแค่ 799,000 บาทเท่านั้นนะฮะ คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบ ลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะ โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ส่วนตัว 0915577695 อันนี้เบอร์ผมโดยตรงนะฮะ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับ ย้ำจุดยืนว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจ มีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลาง ที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ มาเจอกันเนี่ยนะฮะ ก็ต้องเจอรถสวยคัดสภาพเกรด A แบบนี้ด้วยครับ